มาพี่น้องเลยเนาะ ให้เป็นนาคือเก่าพี่น้องเลยฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเกี่ยวข่าวลายซ้ำเชน้ำลุงอยู่จัก สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเลย เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ ย่างไปแต่ละมือพี่น้อง ใช่ได้แต่ละมือค่ะ สคุมเพนยุดหนึ่งวันจันทร์พี่น้อง ก็เลยไปหน้าน้ำกันมานี่ เกี่ยวข้าว จากสิได้เกี่ยวหรือบอกก็บ่รู้มานี่ ว่าสิได้เสิร์ฟจ้ะ มีรถก็ขี่บ่ได้ ทางเปื้อน ไกลเติบเด้อพี่น้องเลย
เอาแบกเอาตัวไปย่างหรือว่า
เออแบกเอากระตานั่นจะคุ้มแน่ตัวไม่ได้ย่างนะวะ <laughs> จะคุ้มได้สิเป็นลม
เออแต่อยากช่วยกันนะ
เออ ให้เอาผ้าอุ้มเนี่ยโว้ยไม่อุ้มชิมือชิมือ เออเราไปน้ำเราไปน้ำ
บ่ได้อัน นะบ่สิเอามาเอามา
เอามาจะคุ้มมันล่ะกระต้าแล้วอ่ะ ให้หมอวาดเด้อพายเด้อ หมอวาดบ่ย่างเด้อ
เออ
มันเมื่อวานเมื่อคืนแห้งแล้ว หาแดดได้เด้
ตกลงมันทางเปื้อนคือเนาะ
ทางแห้งเนี่ยว่าตกลงมาเปื้อนอีกชื่อ โอ้ย เกือบล่มเฮ้ย โอ้ โหเกือบกันล่ม เกือบกับมันโมมีห้อยด่ะ โดย เกี่ยวชูมือตู้เอ้ย ว่านี่เกี่ยวลายชอบยังว่าไปเชื่อจักมันนี่ <laughs> <laughs> เกี่ยวหลายช่ำเมื่อวานนี่ยังได้เชอะอยู่หมดนี่ เบิ่งมือเด้อขี้หินนะนี่เด้อ มาอุ้มวาสนายังมื่นพี่น้องเลย <laughs> น้ำหนักมันบ่ไหล <laughs> แต่ละมือก็ย่างไปนี่ก็เมื่อยเลยพี่น้องเลย ย่างไปแล้วก็ ซ้ำเมื่อยจักพักหนึ่งก็ลงเกี่ยวข้าว เกี่ยวแล้วจักพักหนึ่งก็ขึ้นมา กินข้าวแล้วก็ ลงตอนแรง แรงกะ หาโมงก็มา โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่แหละนี่จริงๆว่านี่น้ำขาดบ่ได้ทีนี่ แห้งบ่เลย ในดวงในดวงอีกคือเก่าไป เสียงรถประตูวะ <laughs> ยังแบบเพิ่นยังว่าประตูแล้วมาลัดเอาวาสนา
โอ้ยมาที่ไร
<laughs> ไม่ใช่ผู้สาวสำน้อย <laughs> มาเด้อไม่ใช่ก็เรื่องของเฮาเราว่ะ หน่อยเสมอนี่ <laughs> ไม่ใช่ก็เรื่องของเฮาเราว่ะ ลูกภายนอกนี่ นะเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดทางแล้วบ่อนเพื่อนคือเก่าเนาะ มันได้ อีหยังลูกเอาหยัง เอามาเอามาอยู่เอาให้เพิ่นในคุ้มให้เพิ่นพายเนี่ย <laughs> เพิ่นบ่ได้ย่างละ
ได้พาเป็นวิน
เอามาเอามาว่ะ
หือเปลี่ยนคือเก่าชอบเลย
โกนคือเก่า โอ้ทางพี่น้อง นี่คือทางไปนานะ น้ำกระเปื้อน ย่างขึ้นจักสิได้หรือบ่ฮะ <laughs> แน่ว่าเอารถมา สุกจนข้างเหลืองตอนน่ะ โอ้โอ้ โอ้ย ไปบ่ได้เฮ้ย อู้ ตึงเกินทาง ทางไปหน้านะ <laughs>
ดึงเลย นักกันนะ มือท่ากับมือ
แล้วว่าเอารถมาพี่น้องเลยสิมาซุกอยู่นี่แหละ ซุกอยู่นี่
ย่างเองบ้างว่า ย่างบ้าง ย่างเองเนาะ ย่างห่างย่างเองเนาะ ย่างเอง
เฮ้ยเฮ้ย พี่น้องบัด เมื่อกี้นี่เสียงเพลงพี่น้อง มาหอดถึงนาเรียบร้อย แต่ก็ยังประทันหอดนาเด้อ มา ยังลูกดากระบุกกระบับอยู่นะ หากลับโค้งวะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเขางามซะ สุกไว้แล้วเขาแล้วนี่กะ
น้อง คือหอยนั่นเป็นยังไง เอาไปหอยนั่นเป็น
ฮะ
รักไม่กู
<laughs> นี่แล้วให้กันชุมือ นักกระตาดีแล้ว แนวกิน ยังก็อยากเอามา เอามา ผู้ลูกข่อยกะบ่รู้ มีกามโค้งมั้ยเฮ้ย น้ำในทางนี่มีกระป้ามกระปูไว้แล้วกัน
ลงเด้อ
เจ๊
ไปเพื่อนอะไรเนี่ย ไงเฮ็ดแน่
บ่ ป่าบ่
แล้วมันไหลเข่าแล้วไป
เมื่อยเชอะแล้วติ
เออแล้วจุดนี้ชื่อแล้วจุดยาแล้วตีเอาแล้วบาดเนี่ยคนเดียวแล้วฮะ เอาบอกคำคำเนื้อให้มันเฮ้ย
เอาคนเอาคนข่าวแต่มือ คืนนี่บ่นี่ โอ้พี่น้องเลย สมค่าคำแล้วให้นะ พอสุภาพ <laughs> สมสมค่าคำแล้วมันแล้วแล้ววะ สมสิงมแล้ววะ <laughs> เมื่อยเลย
เรื่องลำลวก เอาของมาเม็ดก่อนหมด
มา มาสนาเอ่ย เมื่อยเลย
ท้องอาขนม เอาลงมาแล้วนะยายลูก บ่
อืม เฮ้ยหอดแล้วนะวะ สาวกระโปรงเฮียด
ตึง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 
เฮ้ยแกมันคือแดงไงแดงสติ๊กบ่ แดงสติ๊กบ่
โอ้ก็มีแต่ผู้ตู่ผู้หอมเนาะแต่สิบ่ให้แดงได้จังได มีแต่ผู้กัดผู้กัด
แดงสติ๊กบ่ลูก
อืมอืม
เขากินว่าไปจีนี่เขา
เมื่อยยังสิเป็นลมเนี่ยนะ
ไป
กินมาลูกแม่มนะ
มาสิบอกอยู่บ่อยากมาน่ะก็อยา อย่ามานะ คุณตกว่ะ เออบ่ได้
อ่ะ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 เอาลงมา
อย่านุ่งเสียตังปีนจ้างนี่บ่นางบ่
บ่บ่ได้ปีนบ่ปีนมื้อนี้บ่ปีน
มันปีนบ่เอ้า ป้ายมันคืออยู่ทางนอกแค่ป้ายปานนั้น
โอ้ยห่อมันจ้ะ
ยี่ห้อบ่นี่
ยี่ห้อนี่จ้ะ
หึ
เอาของดินมามื้อนี้ เปิดไพ่ให้ดูดู
เจ้าหน้าได้เติมข่าวเรื่อง
อืม
ตีบอลถูกวัน ไปดิเสียงมันเห็นไปได้หรือไม่ได้
ฮะ
นี่ได้แม่มนี่นะแม่มเจ้านี่ โอ้ยเมื่อยได้กันกะ เออนักนมมีละอะไรแต่ละมือน่ะนะ นัก เออนักแล้ว สิว่านักบ่
นางว่าแม่จ้ะ นางว่าแม่จ้ะ
เจ็บไปว่าเจ๊เด้
เฮ้
เจ็บไปว่าเจ๊เด้
ที่หน้าเขาก็ย่างเองเขาดอกจ้ะ
ตีนใหญ่ๆนี่คือบ่ย่างตีนใหญ่ๆนี่ บอกว่าพายเอากระตานะตัวบ่ได้ย่างนะวะ พายกระตา
พาพาลาลาไปตกดีได้นอน
เอ้ว่าใส่ชื่อเนาะ
ให้ให้ขี่กระตาได้นะ
เออ
ขี่กระตาได้คนแบบนี้
ว่า กินบ่ลูก เอาขนมเนี่ยแกะไปเอาแล้วเราแกะไป แกะไป
ไหนไหม กินว่ากุ้งเนี่ย
กินกุ้งบ่ติ
อร่อย
คิดเจ้ากินข้าวแล้วบ่แม่
เชื่อ
กินกระดูกเน่าได้เลยนาง
ตื่นเลยตื่นนอนมาแล้วก็กิน
แกงหน่อไม้อะไรจุ่มเฮาแกงหน่อไม้ กินไหม
ว้ายกินแล้วก็มันเนาะ
เว้ย
แกงหน่อไม้
เด็กหยังตื่นนอนมามันก็เอาแน่เดียวไปแล้ว
<laughs>
เขา โอเคเรียกกันละ
บ่บ่แม่บ่เอาแม่บ่อยาก
เฮ้ยกินข้าว
มาเดี๋ยว
ผู้ไปเอาน้ำระเบาผู้ไปเอาน้ำระเบาไป
มาเข้าเลย
ไป
ขนมเนี่ย
ไปเอาน้ำระเบาไป ไป
อ่ะ
เอาน้ำไป
เบิก
มึงน่ะ
ขึ้นมาขึ้นหาน้ำมาอยู่ในน้ำเย็นนะ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
มาลงมาโลกกะทีนะกิน
เมื่อจะได้หนึ่งทีเลย
ไม่ตัวเดียวนะ
เต้นมาโอ้ยตากันสิป้าคุณละ
งะงะกูลูกเด็ด
มาไหนมาเนี่ย บ่งานยังไงนี่ ยังไงนี่โอ้ยมีจังไงนี่เลย
ขาสีกได้หาดินยินอันพิเล่บ่นี่
เฮ้ย อ่าได้เห็นยังไงนี่
อ่ะพอ
ยินโยคะ อ่า
เอาพอ
อ่า ปั่นปั่นตู้ไป
เอาพออ่ะ เอาพอเอา
หมดแล้ว
เอา เอาไร
บ่ปีนได้ลูก ตกนะฮะ
กินได้บ่นะ
แน่มึงยังแน่มึงกับหมู่บ่
ว้าวบ่ลูกบ่
แน่มึงกับหมู่บ่นะ เด้ตู้เฮาน่ะมีตู้เฮาจะเฮ็ดหยังน่ะ
คนที่เหนือที่ตองกันพวกนะ
เฮ้ยเพิ่นสิปักเลยเอ้าเพิ่นสิค้างปักเลยอ่ะ
มาที่นอนเวทว่าคนดุนอนบ่ได้แล้วน้องเป็น แล้วผัวไปหุบเข่าไปแล้วผัว
มา
ที่นอนได้ผัวเอาไปเลย น้ำไม่ได้ท่วมค่ะ ไม่ถ่วมหรอก
มาไว้ยามือมาก
บอก
ผมมันเนี่ยหาตัวไว้บอกคอ
น้ำไหลบ่พอ
แม่นแม่นถือเข่า
มันไหลจะดินจะดิน
แม่นถือเข่ายัก
เอาทิ้งแล้วจะไปเก็บมา ทิ้งไปโกนไม้โกนตอก
มันบาดจืดแล้ว
อืมมันเทมันปิวไว้บ่ แต่มันตกแค่มันก็ใส่บ่ได้แล้วแหละนี่นะ
ป้อนตู้นะวะ วะป้อนตู้แน่ ป้อนตู้แน่ พุ่นน่ะ เย็นบ่
พ่อตัวไหน พ่อตัวไหน
ยังไงล่ะยังไงพ่อบ่
ฟอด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  โอ้ยบ่เป็นพ่อ
บ่โจบ่มีเวลาเล่นกีตาร์เพิ่นพังติได้ฮู้เด้
เต้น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 
เอาแล้วไม่ดินไม่ไอ้เรื่องบ้านเลย
เต้นได้ไหม
เออบี้ให้ประตูไว้ประตูฮ้อนไว้เออ
โอ้มีตัวตกตารางบ่ได้เก็บขึ้นมาให้มัน
เอาบี้ให้ตู้เออบี้ให้บี้บี้
ดีดีวะ ฮอดนะ
บุเก็บแล้วผู้เห็นแล้วบุเก็บผู้เฮาเห็นเก็บอยู่น่ะ
วีวีวี เก่งเก่งเก่ง
เนาะ
เก่ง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 
เจ้าของเห็นแล้วก็บ่เก็บว่า
บี้ให้ประตูแน่ประตูเมื่อยนะ
เอาเก็บภาพเรื่องนั้นแล้ว
อีตัวกระด้างหมดดิ
เจ้าเจ้าเจ้าเรือได้นะ
กระตกตีหนาวเพิ่น
ไม่ต้องเฮ็ดนั่นนะ
อะไรนะ
ตกตีหนาวเพิ่น คอยแน่อย่างนะแล่นรถ เออพัดพัดเออฮ้อนค่ะ
โอ้ย
เย็นมาลูกบี้ให้ประตูแน่ประตูเมื่อยนะเราเราลงไปโจบเข่านะ
นี่เอาใช่ไหม เออใช่พัดลมแล้วใช่พัดลมแล้วใช่พัดลมมือถือแล้ว
บ่มีเบิดติ
เดี๋ยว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  ไปใช้เดี๋ยวนี้ฮะที่ไปใช้เดี๋ยวนี้
เบิ่งทั้งหน่อยเจ๊อีกนะฮะโลปองนะฮะ
เออใช้ลมปองพอนะอารมณ์แข็งๆหน่อยนี่
ทั้งหน่อยบะเจ๊นะฮะ
ไปช่างมือหนึ่งมือ
ไปเอาขนมมาให้ตู้กินนะไปไหม
น่ะน่ะขนมมาให้ตู้ลูกไปนี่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 
ไปไปเอาไปนะ
ขนมนะ
โบ้โบ้ไปเอาขนมมาให้ตู้ไปโบ้ตู้อยากขนมด้วยเอามาให้เนี่ย
น่ะ ให้ตู้ไปนี่นี่นี่
เอาไว้
ไหนลูกไป
ยังไว้เออเออ
เออนี่นี่นี่
มามามา
อ่า
เปิ้นสิเอาตัวบ่แกะได้เปิ้น
ตู้จะกินนี่ เอาตัวนี้ว่าตัวนี้ละไปรถไปรถไป
มามา อืมโอ้
โอ้
โอ้
เอาไว้เอาไว้
เอาไว้เอาไหม
เอามา
เอาไหม
สิไปสิไปเก็บเอาตัวนั้นได้บ่
หมูต้องเก็บดอกนั่งแล้วจะเอามาเอาไปถุงมาด้วย
ประตูว่ากินน้อยแบบนั้นนะ
โอ้ยหน่อยแฮะ
เฮียแล้วนะ
ย่างนะ
เพื่อห้อยประตูเบิดแล้ว
ย่างก็ได้ที่ก้นนี่ คุณนางคน
สี่ห้าก้น
ผมเอาขนมไป เออโอ้ยอย่างย่างแน่
คนคาพืช ไม่เชื่อคน
อืมแค่เราใส่อยู่ด้วยแล้วมันย่างยากเลยนะนาง
มา มาด้วยมาเอาแผ่ประตูเนี่ยลูกนี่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 
ไหนมันมั่มนะขนมนะว่าไปเอามาให้ตู้นะ
นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ เอาไปให้ตู้ไป
หมอนี่
สิให้อยู่บ่นี่
เห็นนะ ของถ้ากินอยู่นี่
ไม่มีกล้วยได้ไหมนี่นะมีกล้วยได้นะ
ไม่กล้วยถูกจะไป
กล้วยไม่ใช่
ไปหาอะไรกินไป
กัน บักตะกี้ผมมันบุสุกก็คือถิ่มไม่เพื่อน
โอ้จะไปกองก้นขึ้นมีว่อนหนูสั้นบ่ทัน
หมูมันกินเบิดตาแต่หึงไงหมู
มา
บ่
มัน
เอาพอจิลมป้องปุ๊บลงอีกเอา เอา
อย่าเฮ็ดเด้อลูก
เอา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 เป็นแห่งดื้อเขาเอา
ไปไปง่ายขึ้นยังนะ
โอ้ยเป็นแห่งดื้อเขาอันนี้เนาะเอ้ย
เอ้ยมันได้มีอยู่สั่งหรอกนะฮัน
มาไว้ลูกมาเอาพี่มาเอาพี่มาเอาให้ตู้ไปนี่ไป
ยืนยืนยืนก่อน
นี่นี่นี่เอากุ้ง
ยืนก่อนพ่อย่าง
เอากุ้งใหญ่ให้ตู้ไว้นี่
ยืนก่อนจะพ่อย่างเออเออเอามานี่ย่างมานี่เออ
โอ้ย เออพัดให้ระว่างหัน ผัดให้เราแน่เราฮ้อนค่ะ
หาได้
บี้เรานะไหม
เออวี
เออบี้
ทุยวีกันเลย
ย่างย่างเราคงแข่งมันกว่าเก่งกะเนาะ
บัวตั้งแนวนั้นโอ้ย
บ่เพิดเราได้เต็มก้นเลยจ้างเลย
ไว้ ย่างบ่ทันได้เป็น
นะนะ
ย่างบ่ทันได้เป็น
เออ เออ
กระพื้นมันบุดุกจุกจิกเนี่ยเด้ <laughs>
เฮ้ย ฮะ ไอ้ว่าไปเอาขนมมาให้ตู้กินนะ
เอ้ยแม่
โอ้ย
เช้าเมื่อยก่อนแม่จ่อยจะขึ้นไปไปไปต้มมันโจบานนี่มันก่อน
ไอ้ว่าไปเอาขนมมาให้ตู้นะ เอาเอาไปไป
แม่แม่ข่าวจะคู่ยังมีอยู่บ่แม่นะ ฮะ เออ ว่าง นี่นี่นี่ไปให้ตู้ไปลูกไปอ่ะอ่ะอ่ะ
เอามามา มานมนะมา
เอาให้ตู้ไป
มาไว้สิกินนี่
ไผไปให้ไผให้ไผ
อ่ากูล่มไปชั้นนี่ จักได้ได้ย่างกันเลยเอ้ยข้าวแท้
บ่เป็นหยังลูกลูกไม่เออเอาเอาไปได้แม่เอาตัวได้
หมอชั้นนะหลุดมือเลย หลุดมือเลยเป็นหมอรถ นี่นะ คนดุนี่ ลบไปลบมาอยู่นี่
ยิงกันว่า
แม่ยิงจันบะตี
คนดุนี่
ลงมาลูกลงอย่าขึ้นไหน
มันจะขึ้นไปได้นะ
ตกได้ฮะ
จักยางมันกับคนขึ้นไปเห็นยังอะไรลงมาเลยแม่
<laughs>
ยาแล้วหนึ่งไป
นั่นนะ
แย่งแย่งเลย
อย่าตกนะ
คืออีกหน่อยนั่นเปล่า
อย่าตกขันไหนได้ลงมาเลยแม่
คืออีกหน่อยนั่นเปล่าผมหันเนี่ยเหลือยาแล้ว
นั่นนะ ไป
มาพี่ลงมาพี่
อ่า เปล่าขนมชามเทื่อยังไม่ได้กินอยู่นี่
เออแม่กินกันเด้อแม่กินก็เอา
นะ
กินกันเด้อขนมนี่เด้อ
บ้าน
อืม อืม อืม
โอ้ยยาแล้ว
เฮ้ย
กระตุกเบิ้ลมือสองสามพันไม่มีนา
ฮะ แม่นแล้วตัดเลย นะ
อ๋อแต่บ่ตัดก็ยังถิ่มบ่ได้ดี แต่บ่ได้ตัดก็ยังถิ่ม
ไม่ถิ่มโลเล่ได้ในเฮ็ดให้เลยนะ
บัวได้ยังกินเลยที่
กินกินกินบนน้ำเลยมันกินปกมันหันรถบ่หายกันมันกินใส่กระเป๋ามันเมี่ยนนะ
เอาพี่ลาวพี่
อันอันตัดกระถิ่นลงตารางมา
ตารางก็
อย่าขึ้นนะลูกอย่าขึ้นไหน อย่าขึ้น
แต่มาแต่เพื่อน
มันน่าก็มีอยู่หรอ
บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้น
บ้าเด้ยไปมันช่างมีแต่ไม้เจอตัวเจ๊กไอ้นางนั่นน่ะ
นั่นแม่เบาแล้ว มาพี่นะลูกเมื่อยด้วยกัน
พาไปลงมาไว้นะ
นี่นี่นี่บัดบัดบัด
อู้มันมา มันคือไปทหารได้ เงียบแก้วอะไรกันมันไม่ถึงแก้ว
เปิดพักกันเลย
บ่บ่
เลยพริก
มีบ่
ไปกินม่วงน้ำตู้นะกินม่วง
หัวก็มี
ให้เอาให้ร้านเนี่ยห้างม่วงนะ
นี่พี่
เอาให้มันมันอยู่รถ
ทำพริกดิบแล้วนะครับ
สาวลำบงน้อย
เอาไปเลยครับ หลายคนกินนะ
นั่นน่ะ บอกอยู่เว้ย
นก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 
มันยังไม่กิน
เออเออ
ไม่กินนะ
นกเป็นจีน
เอาวะ
ไพ่ไพ่ยังมีอยู่วะบ่
มีอยู่บ้าน
เอา
เอื้อขี้เดียด
เอาอะไรเป็นอะไรนะ
ปล่อย
เออเอากล้วยค่ะลูกกินกล้วยค่ะ
อืม
กินกล้วยลูกเนาะ
ครับ
เอามาแม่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 กินน้ำในกล้วยนะมา
เด็กงามหมดอ่ะ
ผิวงามได้กินกล้วยค่ะ
น่าจะ
อืม อุ้ยย่านตัวนั้นมิ
ไม่ใช่แปลกได้
เบิดเบิดเท่านี้บ่
อืม อ๋อมันให้ไปแรงก็บ่มันแก้วได้หรอก
ได้พี่ได้น่ะ
ตำมาพริกเดี๋ยวก็ใส่ไปเลย งัวใส่เฮ็ดนี่
เออไม่ใช่ใช่ใช่แม่กินแน่แม่กินแน่
เป็นอยากเราก็จะ
ไม่จิ้มแขวนะทีมอ่ะนะ ตอกไม่จิ้มแขวผู้ตู้นะ
กินบ่กล้วยเนี่ยมากิน
โอ้ยะ
กินแต่กันกินได้เนี่ย
ของแนวมันมักชมๆผู้แม่สิมักนั่นน่ะ มาหน่อยอันนี้ ผู้ เฉียงเฉียง โทรศัพท์โทรศัพท์ผู้ตู้ว่าติง
แกะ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 ไปเรื่อยๆแกะแกะไปเรื่อยๆนั่น
โอเคจ้ะพี่น้องเลย
อืม
จ่อยก็จบคลิปเพียงสำนี้ก่อนมาหอดนาแล้วเนาะไปแล้วพี่น้องเลยเนาะกล่าวคำว่าสบายดี
ลืมจุ๊บ อืม ไหน